สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพค่ะ วันนี้ยังคงมีเรื่องราวต่างๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ เรื่องของท่าบริหารมณีเวชนะหลายคนติดตามแล้วก็ชื่นชอบนะคะทำท่าบริหารมณีเวชไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นไม่ควรพลาดนะคะในช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพว่าแต่ละวันแต่ละวันเราจะนำท่าไหนค่ะมาแนะนำคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของอาหาร อาหารที่ว่านี้ค่ะจะเป็นอาหารที่มาแนะนำคุณผู้ชมว่าเราควรจะทานอาหารชนิดไหนประเภทไหนดีสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของเบาหวานนะต้องควบคุมระดับน้ำตาลค่ะหรือคนที่บอกว่าโอ้โหเป็นคนติดหวานมากเลยแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเบาหวานนะทานแป้งก็หนักมากแต่ตรวจก็ยังไม่เจอน้ำตาลหันมาทานอาหารจำพวกนี้ที่เราจะแนะนำนะคะน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการดูแลสุขภาพค่ะทีนี้เขาบอกว่ามีอยู่9ผักผลไม้ด้วยกันอย่างถ้าเราได้ยินกันบ่อยๆก็คือมันม่วงหาวมะนาวโหอย่างเงี้ยค่ะพี่เอมันจะเปรี้ยวๆฝาดๆนิดนึงนะหลายๆคนน่าจะเคยทานคืออันเนี้ยถ้าทานแล้วทานแบบไม่ต้องจิ้มพริกเกลือไม่ต้องจิ้มน้ำตาลนะนัดว่าดีต่อสุขภาพนะคะพี่เอ
ค่ะ คือ ลูกเขาจะออกเป็นขาวๆชมพูชมพูนะคะแล้วก็หน้าตาก็จะดูแบบว่าไม่คุ้นชินกับการรับประทานหรอกแต่ว่าต้องไปบังเอิญเจอนะคะแล้วเขาบอกช่วยได้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของอาการเจ็บคอนะคะช่วยให้เกิดความชุ่มคอแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนี่ก็ดีมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะถัดมาก็คือลูกฟิกนะคะก็บอกว่าสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะคะลูกฟิกค่ะแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะก็มีสารที่ช่วยให้ร่างกายนำอินซูลินไปใช้เพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ก็ถือว่าเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานอย่างมากเลยทีเดียวนะคะต่อมาก็คือ
อันนี้ชอบ
cape gooseberry อันนี้นะชอบมากทงเทงฝรั่งจะเป็นลูกเหลืองๆนะตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีขายแต่โครงการหลวงก็มีนะคะไปที่ร้านที่เขามีจำหน่ายที่มาจากภาคเหนืออะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ารสชาติดีมากๆค่ะเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่ระดับน้ำตาลต่ำนะคะมีสารช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดรวมไปถึงความดันค่ะลดไขมันที่ตับนะคะแล้วก็ยังช่วยป้องกันการเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบได้อีกด้วยค่ะต่อมาก็คืออะโวคาโดอันนี้ถ้าบอกว่าเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่นั้นอาจจะทานไม่เป็นนะจะรู้สึกว่ามัน
ค่ะ มันเลี่ยนๆมันๆเป็นครีมครีมเดี๋ยวนี้เขาปลูกได้นะคะคือทุกผลไม้ที่พูดในรายการของเราเนี่ยเมืองไทยมีขาย
เลี่ยนๆมันๆใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผลไม้ที่ขายจากการเพาะปลูกของโครงการหลวง
ใช่ค่ะ
ก็คืออะโวคาโดเนี่ยก็โครงการหลวงปลูกอยู่นะคะก็ไปสามารถที่จะหาซื้อในร้านโครงการหลวงได้เลยหรือแม้แต่เนี่ยลูกฟิกมะเดื่อฝรั่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนคนจะมีความรู้สึกมันแห้งๆมีเม็ดเยอะๆนะคะเมล็ดเขาจะดูเยอะๆวันนี้เมืองไทยก็ปลูกได้แล้ว
ใช่
รสชาติอร่อย คือหวานน้อยๆ
ใช่
แล้วก็ที่ชอบมากก็คือช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
ค่ะ อืมมีแก้วมังกรแก้วมังกรนี่หาซื้อได้ง่ายนะคะหาทานได้ง่ายแก้วมังกรก็จะไม่หวานมากนะคะถ้าถามว่าคนเป็นอย่างคุณแม่นั่นเองเนี่ยเป็นเบาหวานถ้าถามว่าชอบทานแก้วมังกรไหมชอบกินไหมไม่ชอบค่ะเพราะว่าแก้วมังกรมันค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่จืดๆสักนิดนึงนะคะหวานหน่อยๆก็ทำให้บางคนที่บอกว่าชอบทานหวานติดรสชาติหวานก็จะไม่ค่อยชอบแต่ว่าดีนะคะสำหรับแก้วมังกรเขาบอกว่าเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรค่ะสารตัวนี้ที่อยู่ในแก้วมังกรเนี่ยนะคะมีชื่อว่ามิวซิเลสค่ะตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับวุ้นเจลนะคะช่วยดูดซับน้ำในร่างกายแล้วก็คุมระดับกลูโคสในผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วย
ค่ะ โอ้ดี
ใช่แล้วนะคะ
ดีมากเลยค่ะ
ต่อมาค่ะตัวที่6ก็คือพริกหวานอย่างพริกเนี่ยเราจะทราบกันดีว่าจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแคปไซซินนะคะอยู่ในพริกทุกชนิดนะคะแต่อันนี้เขาแนะนำว่าเป็นพริกหวานค่ะจะช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยทีนี้กระเจี๊ยบเขียวคนญี่ปุ่นเขาชอบมากนะพี่เอ๋เอามาหั่นหั่นหั่นเขาจะบอกมากินกับไข่ดิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเมนูยอดนิยมของญี่ปุ่นแต่ถ้าถามว่าบ้านเรานำมาทำอะไรเมนูหนึ่งที่น่าชอบมากก็คือไปลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริกค่ะพี่เอ๋
ค่ะ ค่ะก็มีกระเจี๊ยบเขียวมีถั่วพลูนะคะนี่ก็ลดน้ำตาลในเลือดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มของพืชผักที่ปลูกง่ายมากๆกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเอ็มบอกเลยว่ามีเมล็ดเขาไปแล้วก็ปลูก
ใช่ขึ้นง่ายมากนะ
โอ้โหขึ้นง่ายแล้วก็ออกดกมากนะคะแล้วสิ่งที่ช่วยมากๆของกระเจี๊ยบเขียวก็คือนอกจากที่จะไปลดน้ำตาลในเลือดน้องนัท
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ
อืม
เวลาคุณเอากระเจี๊ยบเขียวไปลวกแล้วเนี่ยลองดูหั่นออกมาข้างในมันจะมีน้ำ
เป็นยางอยู่นะอืม
เยิ้มๆเนี่ยอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายป้องกันอาการริดสีดวงแล้วก็ช่วยให้
ค่ะ อืม
ต้านในเรื่องของมะเร็งลำไส้ด้วยนะคะ
ค่ะ
มันได้ประโยชน์เยอะเลยก็กระเจี๊ยบเขียวถั่วพลูก็คู่กันไปเลยจิ้มน้ำพริกค่ะ
ใช่ ยังมีอีกค่ะยังมีสะเดาข้าวบาเล่นะคะอย่างข้าวบาเล่เขาบอกว่าช่วยลดระดับน้ำตาลและกลูโคสในเลือดได้ดีกว่าการทานข้าวแบบปกตินะคะอย่างสะเดาเนี่ยเขาบอกว่าเพียงแค่นำใบสะเดานะคะ1กรัมมาต้มดื่มวันละ3เวลาก็ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แต่อันนี้แนะนำหน่อยสำหรับสะเดาเนี่ยว่าถ้าทานมากเกินไปนะคะเขาบอกว่ามันมีส่วนที่จะช่วยในเรื่องของการขับลม อย่างเมื่อก่อนเนี่ยที่เมนูที่นะชอบก็คือปลาดุกย่างน้ำปลาหวานสะเดาแล้วโหแล้วทานเยอะมากเคยทานเยอะมากๆนะคะพี่เอ๋เพราะว่าชอบและอร่อยปรากฏว่าคืนนั้นนอนไม่ได้เลยเพราะว่าลมมันตีขึ้นน่ะ
มีลมต
การทานที่มากเกินไปก็ไม่ดี
ี มีท้องเสียเพราะฉะนั้นต้องเลือกทานเอาแต่พอเหมาะพอดีค่ะเอามาเสริมมื้ออาหารเท่านั้นเองไม่ได้เน้นกินกัน
อืม ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งวันนะ
ใช่
ก็คือเน้นมาช่วยเสริมที่สำคัญก็คือต้องคุมอาหารที่เป็นอาหารต้องห้ามทั้งหลายค่ะก็คือน้ำตาลแป้งนะคะ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งขนมหวานหรือว่ากลุ่มที่ทำให้ร่างกายทำงานหนักก็คือกินแบบนี้แล้วมาเติมด้วยน้ำอัดลมก็คงจะไม่ไหวก็ควรที่จะเลี่ยงดื่มน้ำสะอาดนะคะให้ได้วันละ2ลิตรครึ่งถึง
อืม
2 ลิตรถึง 2 ลิตรครึ่งก็ถือว่าจะช่วยดูแลสุขภาพร่างกายช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลแล้วก็ที่สำคัญออกกำลังกาย
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะติดตามกันต่อเนื่องในช่วงเวลาของสุขภาพค่ะ
เป็นเบาหวาน ก็ ลามไปเป็นไตวาย ที่แรกไปหาหมอก็ เป็นการน้ำท่วมปอด แน่น หมอก็เลยเจาะคอ ดึงเอาน้ำออกฟอกเลือด ก็มาสู่กระบวนการเจาะท้องเพื่อน้ำยาเข้า ไปค้างอยู่6 ชั่วโมงแล้วก็ปล่อยออก แล้วก็เอาเข้าไปใหม่ ก็ปล่อยออกทำงี้วันละ4 ครั้งโรงพยาบาลอยู่เป็นเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแล้วก็หายออกมา หายแน่นหายอะไรออกมา ก็มาทำสวนทำอะไรก็ ไปเดินไปเหยียบตอไม้ เหยียบแล้วเท้ามันชาไง มันเป็นแผลอยู่ใต้เราไม่เห็น มันก็ติดเชื้อ ไปหาหมอมันติดเชื้อแล้วมันเริ่มเน่า หมอก็ฟานไม่ดีหน่อยหน่อยมันก็ลามเลยไม่หาย ก็พบเชื้อแบคทีเรียเข้ากระดูก เขาก็เลยตัดแค่ใต้หัวเข่า ดีขึ้นมันทำอะไรได้ไง ทีแรกไม่ได้เลยมันเหนื่อยไปหมดนะแอน อ่อนล้าไปหมด แค่เดินนี่ยังเหนื่อยแล้วปัสสาวะดีแล้วก็ความดันดี ไม่มีการคลื่นเหียน ข้าวก็หิวเริ่มกินได้ ผิวพรรณที่แรกก็ดำปีวันนี้นี่ ที่แรกมันก็ดีขึ้น
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของสุขภาพค่ะเมื่อสักครู่เราได้ชมเรื่องราวของคุณพัฒนะคะต้องบอกว่าพอเห็นเรื่องราวของคุณพัฒน่าจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพหนักๆนะคะและรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจเรื่องราวของคุณพัฒค่ะอาจจะเติมกำลังใจให้กับคุณได้นะ
คือให้เห็นว่าชีวิตอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีความเจ็บป่วยที่ลุกลามนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเจอตัวช่วยที่ใช่ก็คือทั้งการรักษาในแบบปกติซึ่งก็คุณหมอนะคะดูแลอาจจะเกิดเหตุพลิกผันก็คือว่าเป็นเบาหวานถึงขั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคไตนะคะแล้วนอกจากเป็นโรคไตแล้วก็ต้องบอกว่า โดนในเรื่องของเคราะห์กรรมเพิ่มมาอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าบังเอิญไปเหยียบต่อไม้
อืม
แล้วเป็นแผลลุกลามนะคะคือไม่เห็นแผลถ้าเห็นแผลตอนแรกเนี่ย
อาจจะทันนะ
อาจจะล้างแผลทันแต่เพียงแต่ว่าคนที่เป็นเบาหวานก็คือน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันประกอบกันด้วย
อืม ค่ะ
ก็คือเลือดไปเลี้ยง ปลายส่วนของอวัยวะเนี่ยได้ไม่ดีมือชาเท้าชานะคะ เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฝากบอกนะคะว่าความเจ็บป่วยของคุณพัฒน์เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นเบาหวานแล้วพอเป็นเบาหวานที่ไม่ได้ควบคุมก็บังเอิญว่ามือชาเท้าชาพอเป็นแผล
ไม่รู้สึกอ่ะอืม
แล้ว ไม่รู้สึกเจ็บพอ
ค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นแผล
ไปเจออีกทีนึงคือเท้าเน่าแล้วอ่ะพอไปหาหมอก็เกินกว่าที่จะ
ค่ะ รักษาขาไว้ได้อืม
รักษานะคะ ก็ต้องตัดขาพอตัดขาไปเนี่ยคนเรานะคะเคยเดินได้ ด้วยดูหน้าตาแล้ววัยก็ยังไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
50 กว่าๆยังไม่60แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณยังมีโอกาสพอรู้สึกท้อแท้แล้วมีคนมาแนะนำ
อืม ค่ะ
บอกว่าคุณทานถั่งเช่า
อืม
สินะคะทานถั่งเช่าเมการ่าสิเพราะว่าพี่ทานแล้วคนในครอบครัวพี่ทานแล้ว
อืม
ทานแล้วรู้สึกดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นคุณพัฒกับครอบครัวเอาไปทานก็บอกเริ่มต้นจากภรรยาของคุณพัฒทานก่อนนะคะจากมีอาการเรื่องของเวียนหัวบ้านหมุนความดันโลหิตสูงก็พอทานถั่งเช่าแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานได้ง่ายแล้วก็หลับสนิทตื่นสดชื่นก็เลยมาแนะนำบอกสามีทานสามีหลังจากทานค่ะ โอ้โหเห็นรอยยิ้มของคุณพัฒเนี่ยนะคะเอเองในฐานะของผู้ผลิตถั่งเช่าในฐานะของผู้วิจัยถั่งเช่าของสถานีเห็ดนะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยที่ทำให้เขายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าวันนี้
อืม
มีเรี่ยวมีแรง
ใช่
แล้วก็การล้างไตด้วยตัวเองทางหน้าท้องเนี่ยทุกวันนี้ก็ลด
ค่ะ
ระยะเวลาลงที่สำคัญก็คือมีการปัสสาวะเองได้ด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้คุณพัดขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานไปรับจ้างสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
คือ จากคนที่ไม่มีแรงอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าแค่จะขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นบันไดบ้านไปชั้น2ก็ไม่มีแรงจะไปไหนมาไหนเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ยากนะคะเพราะว่าอะไรนอกเหนือจากสูญเสียขาแล้วเดินไม่เป็นปกติแล้วนะคะก็คือต้องฟอกไตพอฟอกไตนี่นะคะอาการต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเรี่ยวแรงไม่มีแน่นอนจะพยุงมอเตอร์ไซค์เนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยาก
ไม่มีแรง
ไม่ได้นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้หลังจากที่ทานถั่งเช่าไปแล้วนะคะสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับจ้างทาสีบ้านได้นะคะคุณภาพชีวิตที่ดีกลับคืนมานะคะสามารถสร้างรายได้ได้จากคนที่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ท้อแท้หมดกำลังใจไปแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้มีแนวคิดที่ดีมีกำลังใจที่ดีแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อที่จะช่วยบำรุงสุขภาพด้วย
ใช่ ค่ะแล้วก็สิ่งที่คุณพัฒให้สัมภาษณ์กับทีมงานของเราแล้วก็ทิ้งท้ายซึ่งเอ๋มองว่าตรงนี้เป็น พลังชีวิตนะคะก็บอกว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป
อืม
คือไม่ยอมแพ้
ค่ะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยอมแพ้ไปละ
ใช
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่กับเรื่องของการเสริมในการดูแลรักษาสุขภาพที่คือทำให้เราเนี่ยจากอ่อนแอคือมีแรงมากขึ้นอ่ะเอคิดว่ามันปลุกพลังปลุกกำลังใจของตัวเองบอกว่าต้องลุกต้องสู้เพราะว่าถ้าฉันล้มไปเนี่ยคนในครอบครัวจะอยู่ยังไง
่ อืม อืม
นะคะอันนี้รายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่อาจจะต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยหรือว่าคนรอบข้างคนในครอบครัวมีความเจ็บป่วยอยู่ก็เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ ช่วยดูแลสุขภาพนะคะส่งต่อความรักส่งต่อสุขภาพดีให้กับคนที่คุณรักรวมไปถึงตัวของคุณเองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปฟังคุณหมอนะคะนายแพทย์สมศักดิ์วัฒนศรีอดีตที่ปรึกษาองค์การอนามัยโลกและท่านยังเป็นประธานชมรมประสิทธิ์มณีเวชคุณหมอจะมาพูดถึงเรื่องของโรคเบาหวานรวมไปถึงศาสตร์บริหารมณีเวชไปชมกันเลยค่ะ
เบาหวานนี่มันเป็นอันตรายบั่นทอนคุณภาพชีวิตของคนเราทุกวันนี้ คนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อป่วยแล้วเนี่ยถ้าหากไม่ได้รับการ รักษาที่ถูกต้องหรือไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยควร หรือ ถึงไม่เสียชีวิตแต่ว่าอาจจะมีโรคต่างๆให้เป็นแพ็กเกจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคที่เส้นเลือด และเส้นประสาทมีการอักเสบ ถ้าเส้นเลือดอักเสบนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาว่าอาจจะต้องเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ เนื่องจากเส้นเลือดมันตีบนะครับหรือไปถึงโรค ที่มีปัญหาที่เกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกก็ได้ แล้วนอกจากนั้นก็มักจะมี ไขมันความดันสูง เรื่องของตาที่ ทำให้มีการอักเสบ แล้วก็อาจจะบอดได้ หรือเรื่องของไตวายรวมไปถึงเท้าที่ ชาแล้วอาจจะต้อง มีการติดเชื้อทำให้ต้องตัดขาทิ้ง ต่างๆเหล่านี้ล้วน มาจากเบาหวานทั้งนั้นการเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่กินหวาน แล้วก็ลดน้ำหนักออกกำลังกาย นอนให้ มีระเบียบวินัยนอนให้เพียงพอแล้ว อีกอย่างก็คือว่า เบาหวานนั้นมักจะมี เลือดที่หนืด การดื่มน้ำให้เพียงพอ อยู่ในที่ที่มีอากาศออกซิเจนดีๆก็จะทำให้ สุขภาพของเราดีขึ้นได้ครับปัญหาเท้าชาเป็นปัญหาที่พบบ่อย ในคนที่เป็นเบาหวานนะครับเราสามารถใช้ วิชามณีเวชช่วยดูแลและจัดสมดุลให้เท้าได้นะครับโดยทำเช่นนี้นะครับ โดยการปรับ นิ้ว ซึ่งบางทีมันจะติดเพราะมีแคลเซียมติดอยู่ ขยับไปมานะครับแล้วก็ดึงแล้วก็ยกขึ้น ทุกนิ้วเลยนะครับ อาจจะกดลงด้วยทุกนิ้ว ย้อนกลับไปอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็นวดกล้ามเนื้อที่ฝ่าเท้านะครับ ขณะเดียวกันก็มีการหมุนหมุน และกดไล่ กล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้ง โดยที่ตรงนี้กดลงนะครับ และยกขาขึ้น ให้ เป็นนั่งเป็นเลข4กดเข่าให้ ลงมานับ1ถึง10เสร็จแล้วก็คืนมา ให้ทำทั้งสองข้างเช่นนี้จะช่วยให้การไหลเวียนไปเท้าดีขึ้นท่านที่มีปัญหาเท้าชา ถึงแม้ไม่เป็นเบาหวาน ก็ใช้วิธีนี้ช่วยได้นะครับลองดูสิครับ
ฟังดูแล้วเบาหวานนั้นไม่หวานอย่างที่คิดนะคะบางคนบอกโอ้ยเบาหวานสบายมากนะคะยาเบาหวานถูกกินไปเถอะดูแลไปเถอะแต่โรคแทรกซ้อนที่ตามมากับเบาหวานมันน่ากลัวนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะดังนั้นแล้วนะคะหันมาดูแลสุขภาพกันค่ะรักใครให้ถั่งเช่านะคะรักใครอยากให้เขาสุขภาพดีก็หันมาทานถั่งเช่าเมกาลาพลัสนี่แหละพอบอกว่าถั่งเช่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะถั่งเช่ายี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหมต้องบอกว่าต้องเป็นเมกาลาพลัสเพราะว่าอะไรถ้าเราพูดถึงเมกาลาพลัส1แคปซูลเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่ใส่ปริมาณถั่งเช่ามากที่สุดถูกต้องไหมคะพี่เอ๋
ค่ะก็ 450 มิลลิกรัมจากใน 1 แคปซูล 500 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็เราก็มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าถั่งเช่าก็เป็นเห็ด
ค่ะ
นะคะ หลินจือก็เป็นเห็ดเมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยเขาจะมีกลุ่มของโพลีแซคคาไรด์ที่ต้องบอกว่า
อืม
จำเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของคนเรา ในขณะเดียวกันค่ะหลายๆคนก็จะรู้ว่าเรื่องของการทานถั่งเช่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เน้นในเรื่องของการรักษานะคะ เราเน้นในเรื่องของการดูแลป้องกันที่จะบำรุงให้ร่างกายมีความแข็งแรงต่อเนื่อง คือต้องบอกว่าคนแข็งแรงอ่ะจะคิดงานออกจะทำงานได้จะใช้ชีวิตได้ดี
ใช่
มีสตังค์เท่าไหร่ ก็ยังไม่เท่ากับการมีสุขภาพแข็งแรง คือจะดีที่สุดเลย ถ้าร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสตังค์ด้วย คืออยากกินอยากเที่ยว
ใช่ค่ะ <chuckles>
อยากดำเนินชีวิตยังได้อยู่ แต่บางคนค่ะโอ้เอาสังขารเอาสุขภาพไปวิ่งหาเงิน
อืม
มีเงินเยอะปรากฏว่าป่วย นอนติดเตียง ปรากฏว่าไม่มีแรงออกไปดำเนินชีวิตไม่ได้ก็บอกว่าก็นั่งมองชีวิตของคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยังสุขภาพดีอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเอกับน้องนัทค่ะ ทุกวันนี้เราก็สุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราทั้งสองคน แต่เอไม่ปล่อยความโชคดีเอาไว้เฉยๆ
ค่ะ
ทุกวันนี้เอก็ดูแลตัวเอง ด้วยการทานถั่งเช่านะคะ เช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะ ระหว่างวัน ดื่มทุกวันเลยก็คือเมการาเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่าแท้นะคะก็ต้องบอกว่าต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ2ลิตรถึง2ลิตรครึ่งด้วยเพื่อที่ร่างกายของเราจะได้มีความสมดุลที่สำคัญอารมณ์ดีสุขภาพดีแล้วก็หัวเราะเยอะๆหน่อย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะป่วยก็ต้องรักษาไม่ป่วยก็ต้องป้องกันอันนี้เป็นประโยคที่สำคัญมากๆเลยนะคะบางคนบอกว่าก็สุขภาพแข็งแรงปกติสุขภาพยังดีอยู่ก็ฉันยังใช้ชีวิตได้เป็นปกติไม่เห็นจะต้องทานอะไรมาช่วยเสริมเลยไม่เห็นจะต้องมากินอะไรพวกนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพแต่อย่างใดแต่ว่าต้องทานค่ะทานเพื่ออะไรทานเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายทานเพื่อปรับสมดุลร่างกายให้แข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องราวที่อยากจะบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอย่างเรื่องของการตัดขาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าเมกาล่าพลัสเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าช่วยหลายๆคนมาเยอะแล้วนะที่ไม่ต้องโดนตัดขาเนี่ยค่ะพี่เอ๋
นะคะ ค่ะ ค่ะคืออาการเบาหวานเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าที่เป็นแผลที่เท้าแล้วรักษาหายยาก
อืม
อันนี้คนเป็นเบาหวานเป็นนะคะงั้นพอรักษาหายยากแผลก็จะติดเชื้อแล้วบางทีเราก้มมองไม่เห็นอะส่วนมากผู้สูงวัยที่เป็นแผลเนี่ยไม่เห็นหรอกจนกระทั่งมีคนอื่นมาสังเกตเห็นอย่างเรามีหลายเคสมากนะคะที่ได้ทานถั่งเช่าทันเวลาอย่างคุณพัฒเนี่ย
ใช่ อืม
มาทานหลังจากที่ถูกตัดขาไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามีหลายๆท่านที่ทานในช่วงที่กำลังเป็นแผลอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอทานเข้าไปเลือดลมหมุนเวียนดีสารอาหารเอาไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆเซลล์เม็ดเลือดก็จะมีเม็ดเลือดขาวมีภูมิคุ้มกันก็มาต่อสู้กับเชื้อโรคการรักษาภายนอกกับการซ่อมแซมภายในเนี่ยมันเกิดขึ้นประสานกันมันก็เลยทำให้แทนที่จะต้องรักษาถึงขั้นตัดขา
ค่ะ
ก็เลาะเนื้อที่มันเป็นเนื้อตายออกแล้วมีการผลิตเซลล์เนื้อออกมาใหม่ได้จนกระทั่งไม่ต้องตัดขา
อืม ค่ะ
กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติเพราะฉะนั้นวันนี้เอกก็ถือว่าถ้าเราเจอถั่งเช่าแท้ๆก็เป็นถั่งเช่าแห่งความหวังอะ
ค่ะ
ว่าหวังว่าถ้าป่วยแล้วมีวิธีในการรักษาเถอะให้ทำอะไรฉันก็ทำเอ๋บอกว่าเราเองมีโอกาสในการป้องกันนะคะอย่าปล่อยให้มัน
ใช
ป่วยถึงขนาดนั้นถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเพิ่มภูมิคุ้มกันตั้งแต่วันนี้นะคะอย่างสิ่งที่เอกกลัวมากที่สุดเอกเป็นคนที่มีอาการภูมิแพ้หายใจไม่ออกเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนทุกวันนี้ไม่เป็นเลยค่ะเพราะอะไรก็ต้องบอกขอบคุณถั่งเช่าเท่านั้นล่ะค่ะ
่ ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมานะคะหลายคนฟังแบบนี้แล้วอยากจะทราบโปรโมชั่นของผลิตภัณฑ์เมกาล่าพลัสนะคะว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษยังไงบ้างพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับมาติดตามกันต่อค่ะในช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพนะคะช่วงนี้จะมาแนะนำกันค่ะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สกัดจากถั่งเช่าแท้ 100% เราพูดถึงถั่งเช่าแน่นอนค่ะถั่งเช่าในปัจจุบันนี้มีหลากหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะพี่เอ
ค่ะ
แล้วได้รับความนิยมมากๆแต่ก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะพิจารณากันยังไงเราจะเลือกถั่งเช่าแบบไหนที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพเราได้อย่างแท้จริงคะพี่เอ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะเคล็ดลับในการเลือกถั่งเช่าคืออันดับที่1ค่ะต้องรู้ในเรื่องของแหล่งผลิตนะคะอย่างแหล่งผลิตหรือว่าที่มาของถั่งเช่าแท้ 100% เนี่ยอันนี้สำคัญบางคนบอกว่าเนี่ยถั่งเช่าพี่มาจากเมืองจีนถั่งเช่าพี่มาจากทิเบตถั่งเช่าพี่มาจากภูฏาน
ค่ะ
คือต้องบอกว่าคำว่า มาจากที่ตรงไหนเนี่ยเรารู้จริงหรือไม่
อืม
ว่าเป็นแท้ 100% หรือว่าบดมาเรียบร้อยแล้วใส่แคปซูลมาแล้วนะคะเพราะว่าแหล่งที่มาเนี่ยอย่างบางครั้งบางทีอันนี้ถือว่าต้องยอมรับความจริงว่าอย่างแหล่งที่มาจากจีนเนี่ยบางครั้งบางทีมันมีของปลอม
ค่ะ
บางครั้งบางทีมันมีของเลียนแบบนะคะกับอีกลักษณะหนึ่งอย่างของเอเองเนี่ยต้องบอกนะคะว่าถือว่าเป็นผู้ผลิตซึ่งมาพบกับผู้บริโภคโดยตรงนะคะเพราะเรามีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเห็ดครบวงจรรวมไปถึงเพาะเลี้ยงถั่งเช่าแบบต้องใช้คำว่าดูแล
อืม
100% จับมือกันกับมหาวิทยาลัยนเรศวรในการค้นคว้าวิจัยมีด็อกเตอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารในการเลี้ยงถั่งเช่าเพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่าสถานีเห็ดอยู่ที่ไหนไปได้ที่รังสิตคลอง3 หรือว่าอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของเราก็ไป
ค่ะ
search ดูใน Google นะคะเรามีการอบรมเรามีการ วิจัยมีการพัฒนาจนกระทั่งวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องสามารถพูดได้เลยนะคะว่า
ค่ะ
มีคนที่นำไปใช้แล้วซื้อซ้ำมากที่สุด
ใช่ค่ะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะผลิตภัณฑ์เมกาลาพลัสจากถั่งเช่าแท้
นะคะ
100% ตัวนี้แหละค่ะมาจากสถานีเห็ดนะคะโดยพี่จ้าเอ๋เป็นผู้ผลิตแล้วส่งตรงถึงคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคนะคะดังนั้นมั่นใจได้เลยตัวนี้นะคะที่เรียกว่าเมกาลาพลัสเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแล้วก็ย้ำชื่อกันบ่อยๆว่าชื่อเมกาลาพลัสค่ะนะคะขวดนี้เป็นขวดใหญ่นะคะบรรจุมากถึง120แคปซูลค่ะ1ขวดนี้นะคะ120แคปซูลแล้ว1แคปซูลประกอบด้วยอะไรบ้าง1แคปซูลค่ะมีถั่งเช่ามากถึง450มิลลิกรัมร่วมกับหลินจืออีก50มิลลิกรัมดังนั้นปริมาณถั่งเช่ามากเป็นพิเศษเลยนะ
เข้มข้น
เข้มข้นมากถึง450มิลลิกรัมเลยค่ะราคาปกติ1ขวดนี้อยู่ที่ 6,000 บาทค่ะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะซื้อ1แถม2คุณจะได้ทั้งหมด3ขวดในราคา 6,000 บาทค่ะถัดมานะคะเราเรียกว่าชุดสุดคุ้มเมื่อคุณสั่งซื้อชุดสุดคุ้มค่ะจะได้เมกาลาพลัสขวดบรรจุขวดละ 120 แคปซูลนี้ทั้งหมด 6 ขวดด้วยกันค่ะ แล้ว 6 ขวดนี้คุ้มค่ามากๆทั้งราคาแล้วก็ของแถมราคาค่ะ 6 ขวดนี้ราคาพิเศษ 10,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมกับของแถมอีกถึง 3 ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นแรกเลยก็คือตัวเมกาล่าพลัสขนาด 60 แคปซูลถึง 2 ขวดค่ะ แล้วชิ้นที่ 3 ก็คือตัวเมกาล่าคอฟฟี่นะคะ กาแฟผสมถั่งเช่า คุณได้ทั้ง 3 ชิ้นนี้ไปเลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อชุดสุดคุ้มในราคา 10,000 บาท แล้วถ้าบอกว่าโอ้โหอยากได้ชุดใหญ่เลยค่ะพี่เอ๋ทานกันทั้งครอบครัวไปเลยนะคะ
ค่ะ
จะแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยลูกๆทานด้วย แล้วก็คนที่คุณรู้จักมีปัญหาสุขภาพหรืออยากให้เขาแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ ก็สั่งซื้อชุดใหญ่ 25,000 บาท เมื่อสั่งซื้อครบ 25,000 บาทค่ะ ก็จะได้รับของแถมเพิ่มนะคะ เราใช้คำว่าเพิ่ม เพราะว่าคุณสั่งซื้อชุดสุดคุ้ม 1 ชุดได้ของแถม 3 ชิ้น อีก 1 ชุดชุดที่ 2 ได้ของแถมอีก 3 ชิ้นนะคะ ในครั้งเดียวกันนะคะ ได้ของแถมไปรอแล้วถึง 6 ชิ้นด้วยกัน แล้วเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมอีก 5,000 บาทค่ะ พอครบ 25,000 บาท คุณก็จะได้รับของแถมที่เป็นชิ้นใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในชุด 25,000 บาทนี้มีของแถมเพิ่มที่มีให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ เรียกว่าชุดสุขภาพค่ะ จะได้รับเมกาล่าพลัสขวดใหญ่ 2 ขวดเมกาล่าเฮอร์เบิล1กล่องเมกาล่าคอฟฟี่อีก 1 กล่อง ได้ทั้ง 4 ชิ้นนี้ไปเลย หรือจะเลือกเป็นชุดผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ที่สกัดจากถั่งเช่าแท้ 100% มีทั้งสบู่แล้วก็น้ำมันที่ต้องบอกว่าปราศจากสารเคมีค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เลือกได้เลยจะเป็นชุดสุขภาพหรือว่าชุดความงาม เมื่อสั่งซื้อครบ 25,000 บาท คุ้มค่ามากๆค่ะ สนใจหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ กดโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนนะคะ พี่จ๊ะเอ๋อุณารินทร์กิจไพบูลย์ทวี ดิฉันณัฐฐาแรมวิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ